โอเคนะครับ ก็กลับมาแล้วกับอีกตอนหนึ่งตอนที่ สาม ของการสอนเขียนบอท Discord นะครับ ด้วย Python ก็ขอโทษทีที่ผมหายไปนานนะครับ เพราะว่าเดือนที่แล้วเนี่ยก็มี มีธุระหลายอย่างมากเลย ก็เช่นผมก็ไปแข่งหุ่นยนต์มา แล้วก็เอ่อล่าสุดเลยเนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็เพิ่งสอบ final เสร็จ แล้วตอนนี้ก็คือเรียนจบเรียบร้อยนะครับ รอเข้ามหาลัยก็ก็ก็ปิดเทอมยาวนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะมีเวลาทำคลิปมากขึ้นแล้ว แล้วผมก็กะจะพยายามทำให้ได้ออกมาวันละคลิปนะครับ ก็ ก็ นี่ผมไม่ได้ไปดูคลิปย้อนหลังมาทีนะเพราะผมทำอะไรไปบ้างแล้วแต่ผมผมลืมลืมไปแล้ว แต่ว่า ดูจากโค้ดเก่าก็ผมสังเกตว่าเราก็ ทำเรื่องเกี่ยวกับ Client พวก Event อะไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วันเนี้ยผมจะมาสอนใช้ extension นะครับ ที่เรียกว่า command หรือว่าเป็น เหมือนเป็นฟังก์ชันต่อยอดจากอันที่แล้วนะครับ เพราะว่าไออันเนี้ย ถ้าสังเกตใน Discord ส่วนใหญ่เวลาเราพิมพ์คำสั่งเราจะมี prefix หรือว่าคำนำหน้าใช่ไหมครับ ว่าจะเรียกบอทแบบสมมุติบอทแบบ Rhythm ส่วนใหญ่จะเป็นอันนี้ แล้วก็มีคำชื่อคำสั่งอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ ทีเนี้ยถ้าเราเขียนแบบเนี้ย ใช้ ใช้อีเวนท์ที่เรียกว่า on message รับ อ่านว่าเราส่งเราเรา พิมพ์คำสั่งนี้มาหรือเปล่าครับ มันจะ เอาง่ายมันจะทำให้เราจัดการโค้ดได้ยาก เพราะว่า เราคือตามหลักความเป็นจริงแล้วคือฟังก์ชันหนึ่งหรือว่า command หนึ่งเนี่ยควรจะอยู่ในฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งไปเลย ไม่ไม่ควรจะอยู่ในฟังก์ชันเดียวกันทั้งหมด ไม่นั้นมันจะมาแยกยาก แล้วก็ เดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องสมมุติถ้าเราเผลอตั้งชื่อตัวแปรเหมือนกัน ในนี้ เพราะว่า scope มัน scope ของของฟังก์ชันเอ้ยของของตัวแปรมันจะเป็น scope เดียวกันหมดเลย ถ้าเราตั้ง ตั้งทุกฟังก์ชันทุก command ใน ในบอทเราอะให้มาอยู่ใน client event นี้นะครับ ทีเนี้ย มันก็มีสิ่งที่ เอ่ออำนวยความสะดวกเราก็คือสิ่งที่เรียกว่า discord.ext.command นะครับ หรือว่าย่อมาจาก Discord external command หรือว่าคำสั่งภายนอก จริงๆ มันเป็นมันเหมือนเป็น library ต่อยอดนะครับ จากอันเก่า ซึ่งเวลาเราเราจะใช้เนี่ย ใช้ไม่ยากครับ เราก็แค่ import เจ้านี้มา อันนี้คืออยู่หน้านี้นะ เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ให้ใน description นะครับ ไม่ต้องห่วง แล้วก็ก๊อปมาเลยครับ from discord ext import command อ่ะ ทีนี้ พอเรา import command มานะครับ แล้วก็มันก็จะมีคำสั่งบรรทัดนี้ บรรทัดเนี้ยหมายความว่าอะไร ผมก๊อปมาก่อน ปุ๊บ อ่ะ ทีนี้ บรรทัดนี้ครับ หมายความว่าเราเหมือน อารมณ์เหมือนเหมือนคำสั่งอันนี้เลยครับ อารมณ์เดียวกันเลย แต่ว่า เอ่อ แต่ว่าถ้า แต่ว่ารู้สึกว่าผมรู้สึกว่าในเนี้ย ในคำสั่งเนี่ยมันจะมันจะประกาศไอ้ตัวเจ้าตัว client ไปเรียบร้อยนะครับ ก็น่าจะไม่จำเป็นนะ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองติดไว้ก่อนว่าจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน ทีนี้เจ้าพารามิเตอร์ในเนี้ยครับ ก็คือ command prefix command prefix ก็คืออะไรก็คือไอ้เจ้าคำนำหน้านี่แหละไอ้ slash เอ้ย เครื่องหมายตกใจ send อะไรพวกนี้ send send เนี่ยจะเรียกว่าเป็นชื่อคำสั่ง แล้วก็ไอ้เครื่องหมายตกใจเนี่ยจะเขาจะเรียกว่าเป็น prefix นะครับ ซึ่งในนี้เราต้องการ prefix เราให้เป็นเครื่องหมายตกใจก็แค่เปลี่ยนไอ้ dollar sign ตรงนี้เป็นเครื่องหมายตกใจนะครับ ก็ จะเสร็จเรียบร้อย แล้วทีนี้ ผมขอ comment เอ่อไม่ไม่ต้อง comment แล้วกัน เนี่ยครับวิธีเราจะ ใช้คำสั่ง command ใช้ยังไง ก็ไม่ยากเราจะสร้างฟังก์ชัน command ก็แค่ เรามาตรง ดูตามจริงๆ ดูตามนี้ได้เลยนะครับมันอธิบายไว้ดีมาก เราก็แค่ต้องมี at bot จุด command แล้วก็วงเล็บเปิดวงเล็บปิด แล้วก็ตามด้วยชื่อ command ไปเลยนะครับ ทีเนี้ย ก็มาเริ่มเขียนกันเลย at bot จุด command นะครับ แล้วก็เราจะตั้งชื่อฟังก์ชันปกติ ผมเดี๋ยวผมจะตั้งชื่อฟังก์ชันว่า อ่า test แล้วกันนะครับ test แล้วก็จะมีมันมันมันจำเป็นต้องรับ รับตัวแปรตัวแปรหนึ่งนะครับ ซึ่งในที่นี้เขาจะเรียกว่า ctx หรือว่าเขาตั้งว่า ctx หรือว่ามันจะเรียกว่า ย่อย่อมาจาก context นะครับ ก็คือบริบทว่าไอ้ที่มันอารมณ์เดียวกับ message อันนี้เลยครับ จริงๆมันมันมันคืออันเดียวกันเลย message จุด channel อะไรพวกเนี้ย มันคือให้รู้มันมันคือเป็น เป็นตัวแปรที่ให้รู้ว่าเรา เรียกมันใช้จากไหนอะไรแบบเนี้ยครับมันจะเป็นข้อมูลของ ของคนที่เรียกไป แล้วก็ตำแหน่งที่เรียกไว้ว่าเรียกที่ channel ไหน เรียกที่ห้องไหนอะไรแบบนี้ อ่าแล้วทีนี้ อ่าสมมุติผมเขียน test แล้วใช่ไหมครับ ผมจะให้มันส่งข้อความออกมา โง่ๆเลยว่า เอ่อ hello ก็ได้ เอ้ยเป็น ctx จุด channel เหมือนเดิมนะครับ ใช้ใช้จริงๆ ใช้ใช้เหมือนกันเลย แค่เปลี่ยนจาก message เนี่ย เพราะว่าจริงๆ มันก็เป็นตัวแปรเดียวกัน ไอเนี้ย ที่ไอนี้เขาตั้งชื่อว่า message เพราะว่าเราอะเราส่งแค่ข้อความเข้าไป แต่ว่า context เนี่ย เราไม่ได้ เราไม่ได้ส่งข้อความเข้าไป เราส่งเอ่อ แค่ เราส่งแค่ตัว ตัวข้อมูลเฉยๆว่าข้อมูลของ channel channel นั้น ทีเนี้ยไอ เจ้า async def on message กับไอเนี้ยมันต่างกันยังไง ต่างกันที่ ไอไอ test เนี่ยครับ มันสามารถรับได้หลายพารามิเตอร์ อย่างเช่น สมมุติผมอยากให้มันรับ อะไรพารามิเตอร์อาคุ พารามิเตอร์พาเพิ่มนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองเขียนดู แต่เดี๋ยวผมลองง่ายๆดูก่อน ลองแค่นี้ก่อน เอาส่งแค่ ctx ก่อน ctx จุด channel จุด send นะครับ แล้วก็ hello อ่า ทีนี้ก็นี่ก็คือเสร็จแล้วคำสั่งเราจะใช้ได้แล้ว ทีนี้ผมก็มารันกันนะครับ เอ่อ cd บอกว่าจะไม่ลืมวิธีรันกันนะ แล้วก็ cd discord ใช่นี่ discord bot tutorial นะครับ แล้วก็เอ่อ discord bot tutorial subscript เอ้ยต้องเป็น backslash script แล้วก็ทับ activate นะครับปึ๊บ อ่ะทีนี้เสร็จแล้วเราก็รันได้เลย python main py โอเค ทีนี้บอทเราออนไลน์นะครับ เราจะลองพิมพ์ดูนะ test ตอบไหมอ๋อยังยังบอทยังไม่มา เอาใหม่ test ปุ๊บ ไงเอ่ยถูกปะวะเอ่อ sing dev test ctx จุด channel จุด send เอ่อจุด send ปุ๊บปุ๊บผมอันนี้ก่อนแล้วกัน ให้มันปริ้นก่อนแล้วกัน ว่าคำสั่งแม่งมาหรือเปล่าปริ้นไม่เป็น semicolon ปุ๊บ ปิดในนี้ก่อน ผมรันใหม่ รอมันล็อกอินปุ๊บ เรียบร้อย โอเค ลองพิมพ์ test ดู โอเคครับคำสั่งเราไม่มา แสดงว่า เอ่อ ผมต้องเอาบรรทัดนี้ออกเหรอ ถ้าอย่างนั้น น่าจะมีปัญหาตรงนี้แหละ เอ่อ ปุ๊บ client is not defined เอาออกไปก่อน ปุ๊บ ปุ๊บ โอเค ผมเอาใหม่ยังมีตรงไหนอ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้ผมรู้สึกว่าเปลี่ยนเป็น bot จุด run ได้เลยนะครับ ตรงนี้ bot จุด run ได้เลย แล้วก็ไป น่าจะได้แล้วผมจำเริ่มจำได้แล้ว ไม่ได้ทำมานาน โอเค นี้รอมันล็อกอิน อ๋อมันล็อกอินแล้ว ผมไม่ได้เขียนให้มันแสดงค่าถ้ามันล็อกอิน เพราะเมื่อกี้เพิ่งคอมเมนต์ออกไป นี่ก็ test นะครับ อ่า มาแล้ว โอเค โอเค ทีนี้ ผมลืม อ่ะ ผมจะมาเคลียร์อีกรอบนะครับ ก็คือถ้าเราใช้คำสั่ง bot เท่ากับ command จุด bot เนี่ย เราไม่ต้องประกาศไอ้เจ้า client นี้แล้ว เราสามารถใช้เจ้าเนี่ย ตัวแปรเนี่ยแทน client ได้เลยนะครับ ก็เหมือนตรงเนี้ย ผมก็จะเปลี่ยนเป็น at bot จุด event นะครับ อ่า แล้วก็ตรงเนี้ยก็จะเปลี่ยนเป็น at bot จุด event เหมือนกัน อ่า ทีนี้ถ้าผมลอง compile ใหม่นะครับ น่าจะไม่มีปัญหาอะไร น่าจะใช้ได้ละปกติ ปึ๊บ ตึ๊ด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  client is not defined เอายังมีอยู่ตรงไหนอีกไหนอ๋ออยู่ตรงนี้ เอ่อ bot จุด logout มี client ตรงไหนอีกไหม ไม่น่ามีแล้ว ถ้ามีเดี๋ยวมันก็บอกเองแหละ Login as อ๋อ damn bot จุด user ไป bot จุด user เอ่อนี่เป็นการเปลี่ยนตัวแปรละปุ๊บปุ๊บปุ๊บ insert เลยก็ได้นะโอเคไม่ไม่มีละ ก็ไปกันนะครับ run compile อีกรอบหนึ่งโอเค login เรียบร้อย ทีนี้มาพิมพ์ test กัน test ขึ้นไหม ขึ้นไหมทำไมไม่ขึ้น bot จุด command prefix เป็นอันนี้ อืม อ๋อ await เอ่อ message อ่ะ โอเคนะครับ ก็ผมลืมไปว่าคำสั่งไอไอไอ event on message นะครับ กับพวก bot command เนี่ยมันทำงานพร้อมกันไม่ได้ แต่ว่าเพราะว่ามันมันเหมือนมันมันมันจะรับคำสั่งซ้อนซ้อนกันนะเพราะไอ้นี่มันก็จะรับข้อความข้อความอะไรก็ได้ที่คนพิมพ์มา แล้วไอเนี่ยมันก็จะรับคำสั่งเนี่ยคำสั่ง test ถ้าสมมุติเราพิมพ์ test มันก็จะรับมันก็ทำทั้งคู่ แล้วผมว่ามันน่าจะมีปัญหา มันมีปัญหาอยู่แล้วแหละ มันทำงานพร้อมกันนี่นะมันจะมีคำสั่งอยู่นะครับ ที่เรียกว่า bot await เหมือนกัน await bot จุด process command นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป message หรือว่า context ของเรา ทีนี้ไอ้นี้เหมือนมันจะรอรอมันทำรอมันทำไอ้นี่ก่อน ถ้าสมมุติเราพิมพ์คำสั่งมาครับ พิมพ์เอ่อ test มาปุ๊บ มันก็จะทำมันจะทำพร้อมกัน แต่ว่าพอไอ้นี่มันลงมาปั๊บ มันจะทำมันจะเห็นอันนี้ แล้วมันก็จะรอ รอให้เจ้าบอทเนี่ยมันทำคำสั่ง test ก่อน ทีนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูว่าจะ work ไหม ถ้า work ก็ จี จี จบแล้วโอเค test อ่ามาแล้ว โอเคนะครับ ทีนี้ถ้าเราสังเกตก็คือเราพิมพ์ test แล้วมันก็พิมพ์ทำตามคำสั่งที่เราบอกใช่ไหมครับ แล้วก็ส่วน สมมุติถ้าผมอยากพิมพ์ เอ่อเอาเป็นผมชื่ออะไร เอาคำสั่งเก่ามาใช้แล้วกันนะ ปึ๊บ อ่ะ นี่มันก็ยังใช้ได้ปกตินะครับ อ่า มันก็ใช้ชื่อภูเรียบร้อย โอเค ทีนี้อีกอย่างหนึ่งของเจ้าฟังก์ชันนี้ที่ผมบอกคือมันสามารถรับตัวแปรมาอื่นมาเพิ่มได้ อย่างเช่น สมมติผมจะให้มันรับตัวแปรที่ชื่อว่าจริงๆมันจะเป็นตัวตัวแปรอะไรก็ได้ จะรับค่าเป็น string นะครับ จะเป็นตัวอักษร โอเค ทีนี้ ผมลบไปนี้ก่อน มันทำงานยังไง ทำงานอย่างนี้นะครับ ก็ผมก็จะพิมพ์ไปว่าเอ่อ u type แล้วก็ เอ่อ ผมลืมวิธีเขียนแล้วนะไม่ได้เขียนนานจัดเลย Python จุด format แล้วก็พาน่าจะประมาณนี้ปุ๊บ ลองดูนะครับ ร้อยมาผมจะพิมพ์ดู test hello ขึ้นไหมเอ่อ replace one index อ๋อโปรแกรมผิด format อ๋อโอเคนี่มันศูนย์ครับ โทษที เป็นศูนย์ต้องเป็นศูนย์อ่าโอเคมาแล้ว ทีนี้ผมก็จะพิมพ์ test hello นะครับ อ่า มันก็จะบอกว่า you type hello ทีนี้ผมก็ลองใหม่ เป็นคำอื่นคำอะไรก็ได้ อ่า ก็คือความหมายของที่ผมกำลังจะสื่อก็คือมันจะรับรับค่าของรับรับเอ่อคำไม่ไม่นับเว้นวรรคนะ นับแค่คำก็คำหนึ่งหลังจากคำสั่งก็เช่น ผมพิมพ์ test แล้วก็นี่มันก็จะรับค่าพวกนี้เข้ามา ถ้าสมมุติผมมีผมจะพิมพ์แบบหลายคำแบบ you แบบเอ่อ hello there hello there ปุ๊บมันจะขึ้นแค่ hello นะครับ เพราะว่ามันจะนับแค่คำก่อนถึงเว้นวรรคแต่ว่าถ้าอยากให้มันรับ รับหมดเลยเนี่ย รับแบบทั้ง hello there เลยเนี่ย ผมมีทางลัดก็คือก็เพิ่มมาอีกพารามิเตอร์นึงครับ เพิ่มมาเป็นดอกจันตรงนี้ ถ้าเพิ่มดอกจันมา มันจะรับทั้งประโยคเลย มันเป็น hack นิดนึง แต่ว่าเฮ้ยอะไรเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่ปุ๊บ เพราะว่ามันก็เขียนอยู่ใน documentation นะครับ ว่าวิธีใช้ใช้ยังไง อย่างเช่นตรงนี้ นี่ วิธีใช้ใช้อย่างนี้ แล้วมันก็จะมาหมดเลย ผมลองรันให้ดูนะครับ test hello there อ่าทีนี้มันก็เป็น you type hello there ถามว่าอันนี้มีประโยชน์ยังไง ก็บางครั้งเราคำสั่งที่เราจะใช้เนี่ย เอ่อ เราจะเอามาใช้เรียกเรียก command ที่ เอ้ยใส่พารามิเตอร์ที่มันมีแบบมากกว่า สอง ค่าหรือแบบเนี้ยครับ ก็แล้วแต่แล้วแต่คุณเลย แต่ว่ามันมีบางครั้งที่อ่ายกตัวอย่างเช่นผมใช้แบบนี้ในบอท Discord ของผม เพราะว่าผมเอาคำสั่ง command เนี่ยครับมามาหาฮีโร่ในในเกมในในเกม Dot นะครับ Dota ทู ว่ามาให้มันโชว์ counter pick อะไรพวกนี้นะครับ แล้วฮีโร่บางตัวเนี่ย แบบมันจะมี อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ ใครไม่เข้าใจก็ขอโทษทีนะครับ แต่ว่าน่าน่าจะเห็นภาพนะ มันจะมีฮีโร่สองตัวที่มันชื่อใกล้เคียงกันนะครับ ก็คือ Shadow Fiend กับ Shadow Demon นะครับ แล้วคือปกติอะเวลาตอนแรกอะผมยังไม่รู้ว่ามันทำอย่างนี้ได้ ผมผมก็พิมพ์คำสั่งผมปุ๊บปุ๊บแล้วก็ดีผมเขียนแค่ Shadow ใช่ไหมครับ ผมก็เลยคิดว่าเออมันคงจะขึ้นมาเป็นตัวนี้แหละ Shadow Fiend แต่สุดท้ายแต่ว่ามันดันมาขึ้นมาเป็นตัวนี้ เพราะว่า D มันมาก่อน F ทีเนี้ยผมเลยต้องหาวิธีว่าเออจะทำยังไงให้มันรับข้อความทั้งข้อความ เพราะว่าผมผมพิมพ์ตอนนั้นผมลองพิมพ์ทั้ง Shadow แล้วก็ Fiend พิมพ์พิมพ์พิมพ์ทั้งทั้งทั้งคำเลยทั้งคำอย่างนี้เลย มันมันก็ผลลัพธ์มันคือมันรับมาแค่คำว่า Shadow ผมเลย แล้วก็มาเจอกับสิ่งนี้ก็คือดอกจันจะทำให้มันรับทั้งคำไปเลยนะครับเอ้ยทั้งประโยคไปเลยที่เราพิมพ์ อ่ะทีนี้ ก็จริงๆ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มีแค่อย่างนี้ เพราะว่ามันก็ผมก็เพิ่งกลับมาแล้วก็เพิ่งเออยังหลอนๆอะไรอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเออผมลืมเสริมอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตอนเนี้ยบอทเราอะ default ของบอทเราจะมี command ที่เรียกว่า help นะครับ หรือว่าช่วยเหลือ ถ้าสมมุติผมพิมพ์ help ไปปุ๊บ นี่มันก็จะอันนี้มันจะเป็นเอ่อผู้ไอตัวแพ็กเกจตัว library เนี่ยมันจะ generate คำสั่งนี้มาอัตโนมัตินะครับ เราสามารถปิดมันได้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกวิธีปิดให้ดู เพราะว่าในคลิปต่อไปผมจะสอนใช้ embed นะครับ หรือว่าลองลองไปหาเอาก่อน embed ก็คือเป็นข้อความที่จะสวยหรูหน่อย อ่าทีนี้มันก็จะ type นี่มันก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้ ทีนี้ถ้าวิธีปิดมันนะครับ รู้สึกมันจะเป็น help command เท่ากับเอ่อ none ปะน่าจะใช่ none ปุ๊บ อ่าทีนี้ผมปิดบอทก่อน แล้วก็เปิดใหม่ตืดตืดโอเคทีนี้ถ้าผมพิมพ์ help นะครับ มันก็จะไม่ขึ้น มันจะไม่ขึ้นอะไรละ help is not found command help is not found เพราะว่าเราไปปิดมันไว้ วิธีถ้าอยากจะใช้กับเอา help กลับมาใช้เราก็ประกาศเหมือนฟังก์ชันอื่นไปเลยครับ มันแค่ลบคำ command ไอตัวนั้นไปเฉยๆเอ่อแล้วก็ async def help โอ้ย help ctx นะครับ แล้วก็อุ๊ย await ctx จุด channel จุด send แล้วก็ผมพิมพ์แค่นี้ก่อนแล้วกัน help เพราะตอนนี้เรามี help แล้วก็ test เพราะเราตอนนี้เรามีแค่สองคำสั่งก็คือ help อันนี้กับ test อันนี้นะครับเดี๋ยวผมลองรันใหม่อีกรอบนึงตึ๊บตึ๊บอ่ะผมพิมพ์ help เนี่ยก็จะบอกว่าเออเรามี help กับ test ไอ้พวกคำสั่งเนี่ยเราไม่สามารถแบบมีตัวแปรมาเก็บอะไรมันได้นะเราเวลาเราเขียน command help เนี่ยเราก็ต้องมานั่งไล่อีกทีหนึ่งว่าเรามีคำสั่งอะไรบ้างในบอทเราไอ้นี่มันเป็นไอ้นี่ช่วยไม่ได้ครับมันต้องเราต้องไปไล่เอาเอง มันไม่มีวิธีสะดวกให้ แต่ถ้าถ้าถ้ามันมีก็บอกผมมาได้นะครับ เพราะผมก็ห่างๆไปนานแล้วเหมือนกันภาษานี้ เพราะว่าเดือนที่แล้วคือไม่ได้แตะเลย Python เนี่ย ผมทำแต่ทำทำพวกหุ่นยนต์อะไรพวกนี้เดือนที่แล้วมันใช้ C กับ C พัดๆกันนะครับ ทีนี้ก็คลิปนี้ผมก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ผมยินดีตอบนะครับ โดยเฉพาะคลิปนี้ผมยินดีที่จะตอบเลย เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมอธิบายก็น่าจะไปเร็วเร็วอยู่เหมือนกันคลิปนี้ เพราะว่าแต่ว่าหลักๆ คือเราเปลี่ยนโครงสร้างของโปรแกรมเราเราเมื่อก่อนเรามี client ใช่ไหมครับ เราเปลี่ยนเป็นบอทแทน แล้วก็ไอ้บอทเนี่ยก็สามารถทำงานเหมือน client นี่แหละ แต่ว่ามันเพิ่มที่มาว่าเราสามารถสร้างฟังก์ชัน command เองได้ ก็คือคำสั่งที่เราจะเอามาใช้กับบอท Discord ตอนนั้นนะครับ คลิปหน้าก็จะเป็นคลิปสั้นๆ ประมาณ ผมว่าไม่น่าเกิน สิบห้า นาที จะเป็นคลิปสอนทำ embed นะครับ ก็คือเนี่ยสังเกตตอนนี้คือ command เราพิมพ์ help แล้วมันโชว์แค่เนี้ยผมว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มันมันไม่ค่อยสวยเลย เราจะทำให้มันแสดงออกมาดีขึ้น จะมันจะออกมาสวยกว่าอย่างนี้อีก จะออกมาสวยสวยกว่าอย่างนี้อีก เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ใน Discord ของผมแล้วนะครับ ก็มันจะมีผมจะโชว์ว่า help command ที่สวยๆ คือยังไงนะครับ ก็มันจะเป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวผมลองพิมพ์ใหม่ให้ดูก็ได้ครับ prefix ของผมจะเป็น hashtag นะครับในในบอทของผม เพราะว่ามันมีบอท rhythm ทับซ้ำกัน เลยต้องต้องใช้เป็น hashtag แทน อ่ะผมพิมพ์ hashtag help แล้วก็บอทมันก็จะน่าจะเด้งออกมาไหม หรือบอทปิดอยู่วะ อืม อ๋อเพื่อนผมน่าจะปิดบอทผมปิดปิดบอทอยู่ เพราะว่าบอทบอทตอนเนี้ยมันรันอยู่บนเซิร์ฟเวอร์ของเพื่อนผมเขาเขาน่าจะปิดอยู่แหละ ถ้าอย่างนั้น อ่ะแต่ว่าก็อันนี้ที่ล่าสุดที่ผมรันไปนะครับ มันก็จะมันก็จะขึ้นมาแบบสวยหรูแบบนี้เลยแบบสวยมากประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะสอนทำกันในคลิปต่อไปนะครับ ก็ผมว่าวันนี้เวลามันก็น่าจะเกินพอแล้ว ยี่สิบ นาทีกับคำกับกับการแก้อะไรโง่ๆแก้อะไรไม่เยอะนะครับ ก็หวังว่าจะได้เรียนรู้อะไรนะครับ ก็ก็ผมก็ขอโทษด้วยในคลิปนี้ที่ เออมันยืดเยื้อไปหน่อยแล้วก็ผมอธิบายน่าจะหลอนๆหน่อย ก็เดี๋ยวจะพยายามพัฒนาในคลิปต่อไปให้มันดีกว่านี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะกันจะจะเริ่มปั๊มวิดีโอแล้วจะทำจะเริ่มทำเยอะๆแล้วเพราะช่วงนี้ว่างแล้ว ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็โชคดีครับ